สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์นะครับในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวศึกเจ้าโลกมวยไทยครั้งที่ 10 ครับเป็นชื่อศึกที่นำนักมวยไทยไปยกชุดเจอกับนักมวยที่ทวีปยุโรปครับเป็นการชกกันในปี 1991 ที่มหานครลอนดอนประเทศอังกฤษโดยในวันนี้คัดคู่ที่หาดูได้ยากมาให้ชมครับซุปเปอร์สตาร์ของประเทศอังกฤษนะวงการมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งครับลอนนี่กรีนฉายาไอ้หมัดปืนกลครับ Machine Gun กรีนโดยลอนนี่กรีนนั้นเป็นมวยไทยคิกบ็อกซิ่งระดับตำนานของอังกฤษเลยนะฮะแล้วก็ชกกับนักมวยไทยบ่อยมากนะฮะแล้วก็ชนะเกือบทั้งหมดเลยนะเจอมวยไทยดังๆมาเยอะที่ประเทศญี่ปุ่นก็ไปต่อยมาแล้วนะครับในวันนี้นะฮะนำไฟท์ที่เจอกับนักมวยไทยสมัยศึกป.ปลื้มกมลนะซึ่งเป็นมวยดีมีฝีมือคนของเมืองไทยแล้วระดับแชมป์ราชดำเนินเลยซึ่งก่อนหน้าไฟท์ชกในคลิปนี้นะครับทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อนนี้แล้วนะฮะแล้วก็สมัยศึกแพ้คะแนนไปแบบคาใจนะครับก็อยากจะทำการแก้มือนะครับวันนี้ก็เลยเจอกันอีกครั้งที่ประเทศอังกฤษครับเรียกได้ว่า ไปเยือนบ้านของลอนนี่กรีนเลยนะครับมาดูครับว่าจะจบลงอย่างไร ลอนนี่กรีนนี่ศึกษาศิลปะมวยไทยมาอย่างดีฮะ เรียกได้ว่าไหว้ครูนี่อ่อนช้อยงดงามไม่แพ้คนไทยเลยสมัยศึกได้เปรียบรูปร่างเรื่องความสูงครับสมัยศึกกางเกงสีขาวครับลอนนี่กรีนกางเกงสีน้ำเงินมาดูกันครับว่าไฟนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับซุปเปอร์สตาร์ชาวอังกฤษพี่เขียวลอนนี่กรีนครับยกที่หนึ่งครับมาสมัยศึกขอล้างแค้นครับ ไฟที่แล้วเขาว่ากันว่าแพ้คะแนนไปแบบคาใจครับถีบยันไปทีนึง ลอนนี่กรีนนี่ระดับซุปเปอร์สตาร์ครับเตะขวาต่อยซ้ายจั่วล้มไป เตะซ้ายยาวๆทีนึงครับสมัยศึก แม่ความสูงนี่ได้เปรียบเยอะฮะ ซ้ายบวกกันเอาโอ้ยโดนหมัดซ้ายเข้าไปแล้วครับ The Machine Gun ครับไอหมัดปืนกลครับจิ้มอีกทีนึงครับสมัยศึกร่วงลงไปครับยังไม่มีอาการเตะก้านคอทีนึงติดการ์ด เตะเจาะยางเตะขวามาว่องไวครับ ระดับตำนานของอังกฤษเลยครับคนนี้เตะขวาครับ เสียหลักล้มไปฮะ ไปค้นดูคลิปกันได้ครับใน YouTube ครับหลายไฟครับแต่ไฟนี้หาดูยากครับโดนเจาะยางมาทีนึง ซ้ายตรงแม่ค่อมไปเอา ดูวงในครับโอ้โหกระตุกเหลี่ยมแล้วก็ล้มตามน้ำไปนิดนึงครับลอนนี่กรีนล้มลงไป เจอเหลี่ยมมวยของสมัยศึกเข้าไปฮะซ้ายไปถึงเอ้า โอ้ยโดนขมับครับน่าจะโดนขมับครับลอนนี่กรีนร่วงเลยฮะกรรมการก็นับไปครับ นับถึง8ฮะ ยังสู้ต่อได้ครับแหมเมื่อกี้เหมือนโดนซ้ายเข้าไปครับจังหวะที่แบบ น่าจะประมาทถ้าโดนเข้าไปขมับเอาโดนซ้ายยิงซ้ายทีนึงจับขาได้มา เอียงล้มไปครับลอนนี่กรีนโดนซ้ายทีนึงเอ้าโอ้ยทำไมวันนี้มันอ่อนอย่างนี้ครับลอนนี่กรีน เอา เรียบร้อยเลยไหมดูสมัยศึกเต้นครับ <laughs> นี่มันท่าอะไรนี่ท่าหนูเชิญยิ้มเหรอนี่ เอาเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกไปแล้วครับโอ้โหไวมากครับยกหนึ่งเอง ล้างแค้นแบบเบ็ดเสร็จครับเรียกได้ว่าดับตำนานครับไฟนี้ครับแม่ยังเต้นไม่หยุดเลยครับทางสมัยศึกปอปื้มกมล โอ้โหลอนนี่กรีนนะระดับซุปเปอร์สตาร์ของเขาเลยนะฮะเนี่ย ก็เป็นอันว่าแพ้ไปในยกแรกนี้เองนะครับต้นยกเองเลยฮะ ลอนนี่กรีนนี่เรียกได้ว่าเหมือนต่อยในบ้านครับส่วนสมัยศึกนี่มาเยือนถึงถิ่นลอนดอนอังกฤษเลยเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มาดูจังหวะนี้ครับสมัยศึกจิ้มซ้ายเข้าไปครับแม่เหมือนโดนบริเวณหน้าผากครับแล้วก็ลอนนี่กรีนก็ล้มลงไปแล้วไม่แน่ใจว่าการฟิตซ้อมนั้นเต็มร้อยมาหรือเปล่าครับแต่โดนแล้วแบบแหมมันก็ไม่เต็มหมัดเต็มไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่นะแต่ว่ากระโดนนะฮะอาจจะเป็นจุดสำคัญบริเวณหน้าผากของแกแล้วโดนก็อาจจะมึนๆแล้วก็มาดูนับที่2ครับอ๋อเป็นศอกครับบริเวณหัวครับ ก็เป็นจังหวะที่ทางสมัยศึกต่อยแล้วก็เหมือนกับไม่แน่ใจว่าเจตนาศอกหรือเปล่าครับแต่เราจะเห็นได้ว่าดอกนี้นี่ศอกเข้าบริเวณหน้าผากนี่ชัดเจนเลยนะฮะก็เรียบร้อยครับลงไปนอนมึนงงแล้วก็กรรมการก็ยุติการชกไปครับสมัยศึกก็เต้นแหมไม่แน่ใจครับท่าหนูเชิญยิ้มหรือเปล่าหรือว่าท่าแรปในยุคนั้นนะยุค90นะครับดูครับ <laughs> ก็เป็นอันว่าดับตำนานชาวอังกฤษไปครับไฟนี้ครับแหมสะใจแกจริงๆฮะ โอ้คนดูนี่ชาวไทยก็ปรบมือกันเกลียวครับส่วนชาวอังกฤษที่เป็นแฟนคลับของพี่เขียวลอนนี่กรีนนี่ก็เงียบกริบเลยฮะ ก็ถ้าชื่นชอบสไตล์ในการทำคลิปในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปครับก็มีของดีที่จะนำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ